ลงเรียว
เจ้าบ่ให้นะแดเรากินคลิปตาเหลือก
คนยังไง นั่นดีมันก็กินอยู่นั่นนี่นั่นดี
คลิปตาเหลือก
สู้เขาเนี่ยเว้ย
มันเหลือแค่นี้เหรอ
เอา
เหลือแค่นี้แล้ว
นั่นละเอา เออ ถ้ามีดีกี้อีกมึงน่าสิแพงไว้ กูว่าจะกินเบิด
อุ้ยเหมือนแล้วบักแก้วใส่สามเปีกเลย
โอ้ยกินกับเปียกหน่อยเนาะ
สามเปีกนี่เต็มแก้วเลย
อืม
เพิ่นว่าขายหยังขายเอ็มร้อยเพิ่นนี่ เอ็มร้อยก็ได้ฟรีมา
บ้า เจ๊ข่อยบ่คนเอาให้ยังดิ
ก็ฟรีตัว
เฮ้ยของเจ๊ข่อยอ่ะ
บ่แม่นเขามาฝากผู้อื่นบ่น้อๆแหละ
อืม
เอ็มร้อยผสมเหล้าบ่เย็นจึงพากันโตต่อหาอี
เบิ่งคลิปแล้วก็จำไว้เนี่ยยำส่วนให้ได้ผู้เดียวหลายเรียบร้อย หัวงอกเบิ่งเศร้าคนให้ได้ผู้เดียว อืม
ข่อยมันลูกรัก
มักบ่เกือนเลยปั้นนั่นพ่อยเอาพ่อยมีแต่บักแล้วบักแล้ว ยามใดบ่เบิดก็มีแต่แหล่เนาะ
แล้วมึงออกก็หัวไหลมันหัวเนี่ยทำไม
คน10ปีได้กินเอ็มร้อยบ่
10 ปีเมาเทื่อนึง
10 ปีมาพ่อยเทื่อหนึ่งบ่
10 ปีเมาเทื่อนึงเดี๋ยวเรียบร้อย
โทรศัพท์
ไว้ก่อนเด้อกินข้าวอยู่
มึงติดดา เฮ็ดหยังอยู่บ่รับโทรศัพท์ติดดา กูว่าบ่พลาดติดดา
เพิ่นกินข้าวเสร็จไปหลับโทรศัพท์แล้ว
นึกว่าบ่เหรอ บ่ตามใจเขาเนาะ
เออขึ้นนี่
มึงจ้างอยู่เนาะงาน
จะเบิ่งเอาเห็นดีบ่
อืม หรือมันนี่บอกเขาว่าแฮนดี้บอกว่า
เขาจีกัน
บอกว่าไม่กี่หรือเปล่า
มันนี้
ลบคำหายกว่าหยังบ่
ว่าหันแล้วเห็นมันนี้ก็จี
พอดึง
กินข้าวแล้วค่อยไปไกลแก้ตัวบ่
อืม
เขาเห็นกินกว่าเขาโทรมา
เขาอยากกินน้ำบ่ เขาจะโทษให้ไปเห็นให้เขากินนี่
คืออยู่หลายคนเลย
มึงว่าไผเอ้า
พูด
ไปนอก
อืม
อีเหล้า
อืม
โอ้ นี่หมดเวลามัน เวลาโทรไหม
อืม
มึงมัน แก่ตัวเป็นหยัง โทรศัพท์ไม่รับนะ
ของที่เขาจะทำแบบว่าเนาะ
ที่ว่าในเวลากินข้าวบ่กินข้าว มันก็สิหึงที่ว่ามีกิ๊ก
คือขี่เอาโทรศัพท์หมู่ก็แล้ว
เริ่ม อันมีผู้ใหม่แล้วเริ่มที่ทิมหนูที่นี่ว่ะ
เนี่ยเพราะว่าบ่มีผู้สาวต้องคลิปหาเมียอยู่ กินหมดเลยนะอิ่มละ เดี๋ยวละ
เอ้ย เห็นคักๆได้ยังนั่งเลย
เอาเลยกูยำก็บ่แล้ว กูสิกูเอาเข้าไป